ສະບາຍດ
โดยสีบายดีสบายดี
ມື້ນີ້ເຮົາຊິພາມາເກັບບັກຖົ່ວຢູ່ສວນທີ່ວ່າ
บรรยากาศ
ທີ່ພໍ່ เลาປູກ
เสาเสา
ເຊົ້າໆ
บรรยากาศเช้าๆเนาะหน้าตาพวกห้องก็สีแบบอันนี้หน่อยหนึง
และ
ทางยางไปว่างยางก็สิร้ายหน่อยหนึง
เออ นี่อยู่สวน
ชวนไปนะเฮานี่นะเนาะพอแล้วปลูกไป
เป็นดก
ทางนี้ทั้งหน่อยน้อย
บ่ทางนั้นมันขาไปบ่ได้
เข้าไปได้บ่
เอ้ยข่อยนี่มาก
นี่ อู้เหนื่อยแล้ว กลางตรงหน้าเนาะบรรยากาศ แสงเสาเนาะ
เก็บแล้วก็ไปส่งเขา
เดี๋ยวเราจะไปเก็บถั่วส่ง ห่าน
อยู่ในบ้านเฮานี่
อยู่ในบ้านนะห่านใครละใครก่อยในบ้านเขาเนี่ยนะ ว่าได้ให้พอเราซื้อ บัตรเติมเงินซื้อ ยาสูบขนมนมเนยแล้วเนี่ยเนาะ อันนี้เด็กหน่อยละ นี่ทางหลัง ว่าสิมาเก็บลายมือเลยเนาะแต่ว่ามือได้ก็ ตื่นสวยแน่นิดนึง ข้าวเบียกแน่น้องหน่อยก็ไปเยี่ยนแน่กับพ่ท่านกันจักเถื่อ ก็เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ
มีแต่ว่าทุกมื้อมีแต่อีพ่อเลาเป็นคนเก็บแล้วข้อยเอาไปส่งเขา
อ๋อจะไปโรงเรียนจะแวะส่งเขาเลย
เออ
อ๋อ
โอ้ยถั่ว
นี่หอดทวงตัวแล้ว
ปลูกเลย
ตัวกำลังงาม
ไป
ปลูกกับบ่ร้ายมันได้หรอกผู้ดี เราก็พอเราปลูกไว้ประมาณซ้ำกินแหละก็มันเหลือก็ให้
เออ ขาย
หาในบ้านเขาเห็ดหลาบเห็ดก่อยเนาะก็เอาไป
ฝักใหญ่ๆเลย
สดๆจากต้นมันก็สิเป็น วิธีเก็บเนี่ยเขาต้องเอานี้เนาะเอานี่
เด็ด
เอาเด็ดเอานิ้วนี่เด็ด
อืม
นี่สิประมาณนี้ น้องหน่อยก็เห็ดเป็นยังไงนี่เห็นป่ะ
ห่วยเก็บตลอดต้องเฮ็ดเป็นนะเว้ย กงขู่ก็
ก็เกาะหน่อยหนึ่งนะมันจะมาหัก
แต่หมากใหญ่ๆ
เอาเติมมาตึงๆหนึ่งหน่อย
เออ
เป็นลายอยู่แล้วนี่ พี่ๆหน่อยยาวพี่ นี่ เนาะ
โอ้ยมีแต่หมากใหญ่ๆ เป็นดกเว้ยปีนี้
ลายเต๋อเลย ซ้ำนี่กับ ซ้ำนี่กำหนึ่งกับซ้ำต่ำแล้วนี่เห็นป่ะ มางามพอดี แบบว่ามันมีสารพิษปลอดสารพิษนี่โอ้สวยรวยเลยนี่งามๆนี่
ก็หน่วยตึงๆเลย
ตึงพอดีแล้วนี่ เก็บได้เบิด
ได้เบิดเลย เก็บเลย ตัวใดที่มันยังน้อยก็บ่ฟ้าวเก็บปะไว้เก็บอีกมื้ออื่น
คือตัวนี้กับป้าซ้ำมืออื่นพอดีนี่มันกำลังสิตึงมืออื่นแต่ว่าที่จริงทำนี่เก็บก็ได้กันแต่ว่าป้ามืออื่นพอดีเนาะ เพลงสีดังหรือบ่ดังก็บ่เกี่ยวเนาะ
เราก็ยังใช้ชีวิตคือเก่า
เราก็ยังใช้ชีวิตปกตินี่แหละบ่ได้ซีเรียสหยังเราก็ยังอยู่ ให้อยู่หน้าคือเก่ามัน
ป้าไว้เฮ็ดแนวตัวนี้
ช่วงนี้ก็ คอนเสิร์ตก็บ่ได้ทัวร์เนาะเพราะว่า ก็สิเริ่มทัวร์ใหม่ก็สิประมาณวันที่17 18นั่นล่ะเพราะว่าจังสิได้19มันมีงานอยู่หลวงน้ำทาเนาะ FC เจมส์นูโน FC GX2 FC บิ๊กใหญ่ก็เจอกันอยู่พุ่นเนาะ นี่น้องหน่อยตึงๆมีแต่เต็มๆเลย
เก็บตามหามันไป โอ้ตัวนี้มันตึงเว้ย
เออ ตึงแห้งว่ะนะ
ป้าไว้เฮ็ดแนวมัน
สงสัยปลาเห็นขั้นแก่ร้ายเนาะกับปลาไปเฮ็ดแนวเนาะนี่คือจังซี่นี่ก็มันก็แก่แห้งแล้ว
แบบไหนมันเฮาบ่ได้ซื้อเลยเด้เฮาป้าไว้แต่ละปีแบบอีพอเราเก็บ ในตัวมันใหญ่หั่นนะแล้วป้าไว้เฮ็ดแนวต่อคือแบบมันใหญ่จังซี่เนาะมันกลายเฮาก็ป้าไว้เฮ็ดแนว
แม่นคือหมากจังซี่แม่นหมากเต็มนี่พอแล้วสิปลาไปเฮ็ดแนวต่อนี่ จังซี่นี่เพราะมันแก่แล้วคันก็ต่ำมันก็บ่เข้ากระเทอะ
โอ้ยยังหน่อยป้าไว้
เดี๋ยว สิลองซีมเบิ่งเนาะ
ฝากเก็บฝากเก็บฝากเก็บ
สิลองซีมให้เบิ่งเลยนี่เพราะว่า
สดๆจากกุ๊ก
ปลอดสารพิษแน่นอน กล้ากินเลยนะกล้ากินแบบสดๆเลยแล้วก็บ่ต้องล้างน้ำเลยนะ หวานจ่อยๆเลย
จ้ะ
100 ล้านวิวก็ยังบ่ทันได้ฉลองหยังเนาะเพลงอย่าเพิ่นเคยเพราะว่า ช่วงนี้ก็ค่า เฮ็ดอันนั้นพระเขาเฮ็ดบุญนำแม่แน่ แล้วก็ค่าเฮ็ดของสตูอยู่กลางหน้าแน่เนาะเพราะว่า เฮ็ดของสตูนำแน่ ก็เลยว่าท่านได้ฉลองฉลองกัน อีกอย่างก็ฉลอง
โอ้เจ๊มันแรง
ขางัวขานั่นขานี่ร้ายมันก็บ่ดีเนาะเพราะว่า เขาเจ้าก็สิว่าเป็นหยังต้องคือมัก ฉลองแต่เทื่อต้องขางัวขาแบะขาอันนั้นขานี่นะ คือบ่กินธรรมดาว่าซั่นเฮาก็เลยสิแบบ ประหยัดงบเนาะคือ100 ล้านวิวเนี่ยเฮาสิไป โรงเรียนที่ว่า แถวนอกๆเนี่ยเนาะเป็นโรงเรียนพอเคยเรียนบ่สินะ
แบบว่าเฮียอยู่เขต
บ้านพอสิประมาณนี้แถวนอกๆสิแม่นอยู่แถวเขตปากซองบ่หรือเขตปทุมพรบ่สินะเพราะว่าบ้านพอ เราอยู่พุ่นเนาะ ก็สิซื้อของไปให้ เด็กน้อยเด็กหยังนะ สิฉลองเอาแบบนั้นซะบ่ได้ แล้วก็สิ แบ่งส่วนหนึ่งเคนวัดเคนหยังนำแน่วัดบ้านเฮาก็ เห็นว่าแจกยังบ่ทันแล้วเนาะก็สิไปซอยสางบูรณะหรือว่าไปซอยสาง ຊິມອບໃຫ້ເພິ່ນ ຊິແບ່ງສ່ຳໜຶ່ງເນາະ ກໍຊິບໍ່ໄດ້ແບບວ່າຊິໃຫ້ຈົນເກີນໂຕເອງຫັ້ນນະ ເຮົາກໍຊິໃຫ້ສ່ຳ ແບ່ງສ່ຳພໍດີງາມນະ ສ່ຳມັນພໍຈົບພໍງາມ ສ່ຳມັນແບ່ງໃຫ້ໄດ້ຊະຊີ້ນະ. ບັດເປັນບັນຍາກາດຕອນທີ່ເຮົາໄປຖວາຍວັດ ຫຼືວ່າບັນຍາກາດທີ່ເຮົາໄປສະຫຼອງຊື້ຂອງໃຫ້ເດັກນ້ອຍກັບທີມງານເນາະ. ຕອນນີ້ມີແຕ່ຖ້າທີເຈ ມິໂນກັບ JX2 ເນາະ ຊິລົງມາປາກເຊພໍດີ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິລົງມາຖ່າຍ MV ເພງໃໝ່ ກໍຊິໃຫ້ທີມງານກັບ ຂ້ອຍຊິໄດ້ເບິ່ງດູແລເພິ່ນ ກໍຊິໄດ້ພາໄປ ຖ້າໃສ່ມອງ 100 ລ້ານວິວພ້ອມກັນເລີຍ ກໍຊິໄປນຳກັນເລີຍນະ ເພາະວ່າເຈມກໍຢາກໄປ ກູດກໍຢາກໄປນຳ ກໍເລີຍວ່າຖ້າໄປພ້ອມກັນຊະ ກໍເລີຍວ່າທັນໄດ້ຟ້າວໄປ. ຕອນນີ້ກໍຍັງມີແຕ່ເລີ່ມວາງເນາະ ສະຕູ ຫຼືວ່າບ່ອນທີ່ວ່ານອນ ຫ້ອງນອນສະຫຼັມຂອງຂ້ອຍຢູ່ກາງໜອງ ກໍເລີ່ມກຳລັງຊິແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າໃຊ້ເວລາອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ກໍພາອ້າຍນ້ອງເຮັດກັນເອງ ບໍ່ມີໃຜເປັນຊ່າງນະ ມີແຕ່ແບບຊ່າງຈຳເປັນ ກໍຊິຍາກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ນີ້ເຕັມກຳລະ ມາ ອ້າຍຖື.
ໃສ່ກະຄຸໄວ້
ດຽວໃສ່ກະຄຸກ່ອນ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ງາມໆ ຜັກປອດສານພິດ ໝາກຖົ່ວອໍແກນິກ ແຊບ. ກິນໂຊແດ່ຈັກໝາກເດີ ຢ່າງເຂົາບໍ່ເຊື່ອ.
ຫວານ.
ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າ ຈັ່ງໃດຊິວ່າ ໂອ້ ອີຫຍັງ ໃຜກິນກໍວ່າຫວານ. ໝາກຖົ່ວພວກ ຖ້າມັນສົດ ຖ້າມັນແບບວ່າ
ມັນຫວານອີ່ຫຼີ
ເຮົາປູກແບບວ່າບໍ່ໄດ້ໃສ່ສານເຄມີນະ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ສານເຄມີເລີຍແຫຼະນີ້ ເພາະວ່າລາວໃສ່ແຕ່ພວກນີ້ ເห็ນບໍ່ ຊິເປັນພວກຂີ້ງົວຂີ້ຄວາຍຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກະ ແລ້ວເວລາກິນແລ້ວມັນຊິມີຄວາມຫວານໃນໂຕຂອງມັນນະ ໝາກຖົ່ວ. ຄັນຜູ້ໃດທີ່ເຄີຍກິນແບບຕຳໝາກຖົ່ວນັ້ນນີ້ນະ ຊິຮູ້ວ່າຖ້າມັນສົດ ຖ້າມັນກອບນະ ມັນຊິແບບຫວານໆ ມັນຊິມີຄວາມຫວານມັນ. ຍັງອີກນະ ພໍປູກປີນີ້ຈັກແຖວວະ ປະມານສອງ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ຫົກແຖວ. ກໍເປັນຄວາມສຸກຂອງພໍ່ເນາະ ລາວກໍເປັນຄົນທີ່ວ່າບໍ່ຄ່ອຍມັກຢູ່ຊື່ນະ ເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ ກໍຕາມພາສາອັນນັ້ນ ເພິ່ນຢູ່ນາ ຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນຢູ່ນາລະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມີແຕ່ກຳລັງຊື້ປາມາ ປາດຸກກັບປານິນເນາະ ແບບວ່າປ່ອຍໄວ້ ພໍໄດ້ວ່າຊ່ວງເດືອນ 12 ນະນີ້ ທີມງານຢູທູບເບີ ຫຼືວ່າໝູ່ເພື່ອນລົງມາຫຼິ້ນນຳ ມາຢາມນາເຮົາກໍພໍໄດ້ມີແນວກິນ ປີ້ງປາ ປີ້ງນັ້ນປີ້ງນີ້ໃຫ້ກິນນະ ກິນນະ. ດຽວເອົາຖົ່ວໃສ່ກະຄຸກ່ອນ. ນີ້ ເລີ່ມຊິເຕັມກະຄຸລະ.
ແມງໝາກປານີ້
ນີ້ພໍ່ມາເກັບສອດ. ເອີ ປະໄວ້ ໃຫ້ມັນເກັບຕົວມັນເຕັກຕື່ມ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ຢາ ຄັນໄປໃສ່ຢາໃສ່ເດັງ ຄັນບໍ່ມີໝົດກໍບໍ່ຈຳເປັນຊິໃສ່
ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ຢາເນາະພໍ່ເນາະ.
ບໍ່
ອໍແກນິກ ປອດສານພິດ. ນີ້ນາງນ້ອຍເກັບມາເປັນເຕັມ.
ມັນຊິບໍ່ຫັກ.
ຢ່າຖິ້ມອຶບແຮງໄດ້ຕິລະ.
ພໍດີເຕັມກະຄຸບາດນີ້. ໂອ້ ໝາກສວຍໆງາມ. ໄວ້ດີກວ່າໄປກອງໃນຕິວນະ.
ເອົາ ມີແຕ່ຜັກ <laughs> ມີແຕ່ຜັກອ້ວນໆ.
ຫົວໜ້າກໍຊິອິນດີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ເອົາໝໍ້ຂຶ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ ບໍ່ເຫັນໜ້າຫົວໜ້າ. ຫຼໍ່ໆ ນີ້ຕິລະ.
ສ່ຳຊິກິນ.
ແສງທາງໃດວະ? ແສງທາງພີ້ ພີ້ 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 ຍໍຂຶ້ນມາພໍໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໃສ່ກະຄຸນຳທີ່ຈະຖືມາ. ໂອ້ ມີແຝກອອກມາອີກງາມເລີຍ.
ເບື້ອງນັ້ນພຸ້ນ.
ມັນມີເທົາເນາະ ນ້ຳອອກບໍ່ຢູ່ແຖວນີ້ ນີ້ ຢູ່ປາຍນາເຮົານີ້ ວາງນີ້ ດຽວຊິຍ່າງພາໄປເບິ່ງ ເທົານ້ຳໃສໆ ນ້ຳອອກບໍ່ ຊິວ່າກິ້ວໆໆ ມາຫາເກັບລາບເທົາກິນບໍ່? ມາ
ອ້າວ ນີ້ເດ້
ນີ້ ບໍ່ໄດ້ເງິນຊື້ບັດ ຕົວນີ້ບໍ່ທັນເຕັມປານໃດເນາະນີ້. ຫາກວ່າຈິງໆນະເກັບກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າປະໄວ້ມັນມື້ອື່ນພໍດີນີ້ ເຕັມເລີຍ. ຕອນນີ້ບໍ່ທັນເຕັມປານໃດ. ຕົວນີ້ນີ້ປະໄວ້ເຮັດແນວກໍໄດ້ ຫຼືວ່າປະໄວ້ເອົາໄປເຮັດຊຸບກໍໄດ້ເນາະ. ຄັນມັນໃຫຍ່ແຮງ ຄັນມັນໃຫຍ່ແຮງກໍຕົ້ມເຮັດຊຸບເອົາກໍໄດ້ ໃສ່ງາ ຕຳແຊບ.
ຖົ່ວຟັກຍາວ
ກິນກັບລາບກັບກ້ອຍໄດ້ເບິດ. ນີ້ ເປ້ນ້ອຍເມືອບໍ່ໄດ້ນະ ເປ້ນ້ອຍມາແມ່ ເປ້ນ້ອຍ ເປ້ນ້ອຍ ມາ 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 ມາຂີ້ດື້ຫຍັງອີກຢູ່ຫັ້ນ.
ໄປ ເບິດແລ້ວແຫຼະ.
ເບິດບໍ່? ເດໜ້ອຍໜຶ່ງ ເກັບບໍ່? ເປັນລົກເຕີບເນາະ ເກັບຫຼາຍລອບເຕີບໄດ໋ນີ້ ຍັງຢູ່ ເກັບປະມານຈັກເທື່ອນີ້ພໍ່?
ສາມສີ່ເທື່ອກໍມີແລ້ວ.
ສີ່ເທື່ອຕອນນີ້ເນາະ ສາມສີ່ເທື່ອລະ. ຫຼາຍເຕີບນະ.
ອີເປ້ມັນເມືອແລ້ວບໍ່?
ເປ້
ເຫັນແຕ່ 10 ປີ.
ເປ້ເດ້ລະ ເປ້ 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 ເປ້ນ້ອຍ.
ເມືອແລ້ວບໍ່?
ຕົກນ້ຳແລ້ວບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ຕິ ຄັນຕົກມັນກໍຕ້ອງເຫາະ.
ພໍ່ເຫັນໝານ້ອຍບໍ່?
ເອີ ເມືອລະ ເຮົາເກັບແລ້ວ ເຮົາກໍເມືອກ່ອນ ແລ້ວພໍແລ້ວກໍຫົດຕໍ່.
ເອົາອີເປ້ໜ້ອຍໄດ້ລະ.
ມັນເມືອແລ້ວ.
ນີ້
ຖົ່ວ
ໄດ້ກະຄຸໜຶ່ງ ຫຼາຍເຕີບ ຈັກໂລວະນີ້ ໄດ້ຢູ່ປະມານ 3-4 ໂລນີ້ເນາະ ປະມານ 3-4 ໜັກເຕີບເດ້.
ໄດ້ມື້ລະ 4-5 ໂລ.
ໄດ້ບໍ່? ເອີ ບາງທີກໍຫຼາຍກວ່ານະ ປະມານ 4 ໂລ ຫຼື 5 ໂລນີ້ຄັບ.
ถั่วฟักยาว
ເອົາໄປຕຳກິນ
ດຽວເຮົາຊິໄປໃສ່ຖົງແລ້ວກະ
ໂອ້ຍ ໂຄດແຊບ.
ໃສ່ຖົງແລ້ວກະຊິໄປສົ່ງຮ້ານຄ້າໃນບ້ານນີ້ລະ.
ເປັນຮ້ານປະຈຳທີ່ເຮົາປູກ ແລ້ວເອົາໄປສົ່ງເຂົາແບບຕະຫຼອດຫັ້ນນະ.
ແຕ່ກ່ອນເລີ່ມຖ່າຍຄລິບ ບໍ່ມີເງິນກໍໄປຕິດໜີ້ຫັ້ນແຫຼະ <laughs> ໄປເຊັນຮ້ານນັ້ນແຫຼະມາເຮັດຄລິບເນາະ. ແຕ່ກ່ອນສອງອ້າຍນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ຊ່ວງໂຄວິດເງິນບໍ່ມີແດ່ ຕິດໜີ້ໄດ້ຮ້ານນະ.
ເພາະວ່າຮູ້ຈັກກັນ ແບບ
ມີເຄຣດິດຢູ່ຫັ້ນ.
ຮອດເຮືອນແລ້ວ.
ອ່ະ ຮອດເຮືອນແລ້ວ.
ນີ້ຮອດແລ້ວເນາະ. ນີ້ກໍຄືໂຮງຮຽນທີ່ເຮົາເຄີຍຮຽນແຕ່ກີ້ ໂຮງຮຽນເກົ່າເຮົາ. ໂອ້ ມື້ນີ້ວັນເຂົ້າໂຮງຮຽນເນາະ ສະເພາະແບບນັກຮຽນມາຫຼາຍ. ປົກກະຕິນະຂ້ອຍມາເຊົ້າກວ່ານີ້ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ຕື່ນສວຍແດ່. ລາວກໍບໍ່ຫຍັບລົດອີກ. ເອົ້າ ລົດເຮົາກໍໄປຕຶມໃສ່ລົດເຂົານີ້ ຮອດແລ້ວ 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 ຮອດແລ້ວ.
ເຂົາມານັ່ງລຳບາກ.
ໄດ້ 6 ໂລ.
ໄດ້ເທົ່າໃດເກາະ?
36 ພັນ ແລ້ວກໍຊື້ຢາສູບໃຫ້ພໍ່ນຳ.
ຢາສູບຊອງໜຶ່ງ.
ແຕ່ລະມື້ແມ່ນຕ້ອງແບບຊື້ຢາສູບໃຫ້ລາວ.
ໂອເຄ
ກໍດີກວ່າທີ່ແບບອັນນີ້ແຫຼະ ກໍໄຄກວ່າ.
ດຽວໆ ລືມກິນເກາະ. ໄປ ຂຶ້ນແມ່ບັດນີ້. ມີແຕ່ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ຄືນາງນ້ອຍກຳເບກເບິ່ງນີ້ແດ່ ບາດໜຶ່ງ. ນີ້ ໄປ ແລ້ວຈະຄ່ອຍຂີ່ກໍໄດ້ ເພາະວ່າໃນບ້ານບໍ່ເປັນຫຍັງ ຂີ່ມືດຽວກໍໄດ້. ບໍ່ແມ່ນວ່າປະໝາດເນາະ ແຕ່ວ່າກໍໂອເຄຢູ່ ໝາຍເຖິງວ່າຂັບໄດ້ຖະໜັດຢູ່. ຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ໂຮງຮຽນກໍຊິຄ້າຍໆແບບວ່າເຮົາເຄີຍຮຽນແຕ່ສະໄໝໃດວະ ປະມານ 10 ປາຍປີຫຼັງ ປະມານນີ້ແຫຼະ. ແລ້ວກະທາງນີ້ກໍ <laughs> ເຂົາເກດ ແລ້ວກໍບໍ່ທັນແລ້ວປານໃດ ມັນກໍຊິແບບປະມານແບບທາງດິນແດງນິດໜຶ່ງນະ ປະມານນີ້. ເອົາ ຄືເຮົາກໍເກັບໝາກຖົ່ວມາສົ່ງໃນບ້ານຊື່ໆ. ມື້ນີ້ໄດ້ຈັກໂລນ້ອຍ?
ໄດ້ 6 ໂລ.
6 ໂລເນາະ 6 ໂລ ໂລລະ 6,000 6 6 6 6 ກໍ 36 ເນາະ. 36.
ໝາກຖົ່ວມັນຖືກຍາມນີ້.
ແມ່ນໆ.
ຊ່ວງແຕ່ກີ້ນະ ໂອ້ຍ ໝາກຖົ່ວແບບໂລ 9,000 10,000 ພຸ້ນເດ້. ຕອນນັ້ນຂາຍຄັກນະ ແບບໄດ້ 4-5 ໂລນີ້ກໍໄດ້ 50-60 ເລີຍເນາະ. ແມ່ນ. ກໍຄັກຢູ່.
ແຕ່ຄືຊິວ່າຈັ່ງໃດວະ ຄັນເຮົາຊິໄປຂາຍຕະຫຼາດນະ ນັ້ນນີ້ກໍເຮົາກໍຊິໄປລົງ ແຕ່ວ່າໃນບ້ານນີ້ກໍຄ້າຍໆແບບຮ້ານປາຮ້ານີ້ລາວກໍຊິແບບຮັກແພງກັບແມ່ແດ່ນະ. ສະໄໝແມ່ແຕ່ກ່ອນລາວຊິ ສະໄໝແມ່ ຜູ້ແມ່ຕອນເພິ່ນຍັງວ່າຊັ້ນຊະ ເພິ່ນກໍຊິແບບວ່າເອົາມາຂາຍໃນບ້ານອັນນີ້ນະ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍບາງຄົນກໍຖາມຫາ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ເຫັນແມ່ ແມ່ຕະຫຼອດນະ ທັງທີ່ເຮົາບອກແລ້ວ ບອກໄປເລີຍເທື່ອແລ້ວວ່າແມ່ເຮົາໄປໃສນະ ແຕ່ເຂົາກໍຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈຢູ່.
ແຕ່ບາງທີທີ່ວ່າຄົນເຂົາມາເບິ່ງໃໝ່ ເຂົາຍັງບໍ່ຮູ້.
ເອີ ແມ່ນໆ.
ສຳລັບໃຜທີ່ຕິດຕາມລຸ້ນແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າກໍຈະຮູ້ວ່າ
ແມ່ນ ແມ່ນ ເຂົາກໍຮູ້ວ່າເຮົາຈັ່ງໃດນະ. ຄືມີແຕ່ຊິປິດຄລິບສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ. ບາຍບາຍເນາະ ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີ.